สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ฮะอยู่กับบรรยากาศยามเช้าๆครับกับช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับผม วันนี้ก็หนาวฮะ หนาวมา 2-3 วันแล้วครับ นี่ก็ ยังไม่ได้ลงงานฮะ ดูธ.ธงกับเสี่ยบอยครับหนาวมาก ต้องก่อไฟครับ ก่อไฟ นี่ก็หุงข้าวหุงปลาเรียบร้อยครับ นี่ก็สเลาอาจารย์ชูนะ มาแต่เช้ามาแต่เช้าครับ อ๋อนายหน้าก็มาแล้ว นี่ ฮะ
ได้ไหมหนูอ่ะ
เนี่ย
หนูอ่ะ
หนูไม่มี มีแต่อีหนู
มีอีหนู เป็น
ตอบรถได้มาเลย
ฮะ
รถได้มาเลย
ก็เนี่ยไรอ่ะ
บรรยากาศอากาศเย็นๆครับ น้ำนี่แตะนี่ยังกับน้ำแข็งเลยอ่ะ
ใครเรียกผมอ๋อ ใครใจครับใจคิว บอกว่าจะมือให้ใส่
ตอนนี้ก็ปรึกษากันครับปรึกษากัน ถามกันเรื่องที่เทฮะ ว่าเหลือที่เทเยอะไหม
เจอพวกดินเขียวดินอะไร
เขาไม่ค่อยเอาเนาะ ถ้าดินคนนี้เขาเอาดีนะ
ไอ้นั่นไอ้ชมบอก ไอ้ชูไอ้ฮานี่มึงหลอกกู
แล้วโทรว่าผมเลยล่ะไอ้ฮามแกล้งกู
มึงบอกเป็นดินทรายเทออกเป็นก้อนเลยวะ
ไอ้ต้นตักอ่ะ โอ้เต็มเลย
บ้านในกระดัง
เออ
ว่าไอ้เหลาวัน
มันเอาอีกเที่ยวหนึ่งพี่
นะ
ครับ
เหลาบอกชูด้วยหาหลอกกูบอกเป็นทราย
ถ้ามีดินสวยๆอ่ะ มี
นั่นน่ะไอ้แปลงที่สองที่เราลอกนะดินสวยมาก โอ้นั่นแหละดินกองนั่นน่ะใครเห็นก็ เอาหมดเลย นี่แปลงเนี้ยน่าจะดินสวย แต่เขาไม่ลอก
เขาคู่หลอกกันเนาะลอกมันเท่ากันกับข้างหน้าเนาะ
มันลึกเด้ถ้าลอกอ่ะ ลึก ถ้าลอกใจเท่าตัวนี้เท่าตัวนู้นอ่ะลึก โอ้ไม่ลึกยังไง ครึ่งเมตรอ่ะ
นี่ผมว่าเมตรนึงแล้ว
ไหน
ฮะ โอ้แต่ถ้าลอกจริงๆก็เมตรแล้ว
ได้แล้วเนาะ
ไม่ถ้าลอกใส่ตัวเนี้ยเมตรหนึ่งแต่ว่าถ้าลอกใส่ตัวนู้นอ่ะครึ่งเมตร
ถ้าลอกมันเท่าข้างหน้าแล้วประมาณ
ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไอตัวบนน่ะยิ่งสูงเข้าไปอีกนั่นน่ะ
น้องจะเมาหน่อย
อย่างนี้นะ
นี่ก็เช้าๆวอร์มเครื่องครับผมเนื่องจาก แบตอีกลูกหนึ่งผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเวลา สตาร์ทติดแล้วก็คือติดแล้วติดเลยครับถึงเครื่องดับถึงจอดกินข้าวอะไรก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมฮะแต่ถ้าจอดนอนกลางคืน ตื่นเช้ามานี่ ลูกนี้ครับ ลูกนี้มันจะไฟมันจะอ่อนมันจะเสื่อมแบตมันเริ่มจะเสื่อมแต่ว่าลูกนี้ ปกติฮะใช้ได้ปกติ ไฟแน่นเปี้ย นะครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านกรวดผมก็ต้องไปเปลี่ยนออกลูกนี้นะฮะ เพราะว่าลูกนี้ผมถอดจากรถปิกอัพผมมาใส่ แล้วมันจะมีลูกใหม่เลยอีกลูกหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ยครับอยู่ที่บ้าน ไม่ได้เอามาด้วยเสียดายมาก บน รถนี่เดี๋ยวจะให้ดูรอย จานออส เล่นซะ โอ้ดู นี่รอย เจอฟันแมคโคร เดี๋ยวผมต้องไปไอ้นี่ครับไปแซะออกแล้วก็ เอาแก๊สเป่า ให้มันไอ้นี่นะ แก๊สเป่าให้มัน อ่อนตัวครับ แล้วก็ ค้อนตี ลง นี่ถ้าเป็นดินเหนียวนี่ตายห่าเลยครับติดตายเลยผม ตอนนี้มันเป็นดินทราย ไม่เท่าไหร่ พอดีมันไอ้นี่มันแตกไงพื้นมันแตกเนาะผมก็เชื่อมติดไว้เชื่อมแปะไว้ เพื่อว่าเราจะดามไว้ครับ ตรงนี้ทำไมมัน ตรงนี้สั่นมาก เป็นไรอ่ะ โอ้ ตรงนี้สั่นมากเลย ตรงนี้น่าจะ อยู่ใกล้ท่อไอเสีย หนาวฮะตอนนี้อยู่บนรถ ลมด้วยตอนนี้ มีลมมาแล้ว บรรยากาศครับ ให้ดูบรรยากาศ อากาศเย็นๆ นี่ก็ยุบหมด <laughs> จานออดตรงนั้นนะ ตอนอันนี้ยุบตอนไปวิ่งงานที่บ้านนาราครับ วิ่งงานที่บ้านนารา ดินมันแข็ง มันเป็นดินดานนี่ พอตักมาเต็มอุ้มบุ้งกีก็วางลง พอยกสูงมันก็หล่นตุ้ม ตุ้ม ตุ้มเรื่อยๆเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าก็เรียบร้อยครับก็จะเป็นสภาพนี้เป็นหลุมเลย ตรงนี้เป็นแอ่งนะเป็นหลุม ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกระบอกดำ ตรงนี้ก็เบียดกับกระบอกดำเยอะ มันก็เลย แตกนะครับ มันแตก เหล็กมันแตกผมก็เลยมาเชื่อม ปิดไว้ มันไม่ได้ขาดนะมันแตกอย่างเงี้ยครับนี่มันแตกอย่างเงี้ยนี่ ผมก็เชื่อมไว้ว่าเวลาวิ่ง ดินผงดินอะไรมันชอบโรยๆลงผมก็เลยมาเชื่อมแปะไว้นะครับ ตอนนี้นี่พูดนี่ มีฟันออกปากเลย <laughs> ไม่ใช่ฟันนะควัน ฟันออกปาก น้องนนท์ก็มาแล้ว บ่าวนนท์ฮะต้องเรียกบ่าวนนท์ทุกวันนี้บ่าวนนท์ก็มาแล้ว สต.ธงนี่ก็พอๆกับผมนะครับพื้นนี่ ปะกันระนมเลยอันนั้นก็รอยผมเชื่อมไว้ เชื่อมให้เชื่อมกลางคืนด้วยที่ใครที่ได้ดูคลิปเท่าแก่ตินน่ะที่ผมเชื่อมกลางคืนน่ะ ที่เอาแมคโครกดอ่ะแล้วก็เชื่อม โดนแมคโคร ขูดพื้นกระบะเหมือนกันฮะแล้วก็ ออกเป็นแผ่นเหมือนกันโอ้ยธง นี่ผม มีโครงการว่าผมจะปูแผ่นเลสนะครับปูเลส เดี๋ยวมารอดูว่าผมจะได้ปูไหมผมจะมีตังค์ซื้อแผ่นเลสไหมเนี่ย หนาวหนาวหนาวพี่น้อง เขาเรียกว่าหนาวได้โล่
ไอ้ขับเกลือนะมันไม่ไง
ทำอะไรกันนี่ ประชุมกันฮะนี่ประชุม
ชกมวย
หนาวจริงครับหนาวจริง
อาตุงก็พูดคืออาตุงอ่ะ
เอ้ย
วันนี้มาดูเสียตินชกมวย
หนาวแบบ สะบั้นเลย ไอ้ตกลงเขา ย้ายไปทำชั่วโมงใช่ไหมเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้ก็จะมี อาหารญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวจะให้กินวันนี้จานโอจะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นให้ทานนะฮะ
แล้วก็ปลากระป๋องจากฝรั่งเศส
เฮ้ยโควิดหรือเปล่าไอ้นนท์
โควิดแล้วเขามาตั้งนานแล้ว
ฮะ เฮ้ยเอ็งดูวันผลิตหน่อยสิมันวันไหน สมุทรสาครอีกหรือเปล่าวะ
โอ้ยหนาวครับไม่ไหวแล้ว ต้องมาอยู่ทางฝั่งไฟแล้ว
หนาวจัดหนาวจัด ประหลัดบอก
เฮ้ยหนาวจัดประหลัดบอกไม่ใช่ประหลัดแล้วนี่ธงบอก อู้ มือนี่แบบ สุดๆเลยอ่ะ อู้เดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาวก่อนไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อย อู้ใครจะคิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้เนาะ
คั่วไปคั่ว
คนนี้ก็ เตรียมกับข้าวครับ
ไม่ก็เอาอันเนี้ย
ข้าวเช้าตอนนี้ก็อยู่ที่7
แล้วก็เอา
โมง ณขณะนี้
ใช่ใส่ข้างหน้าสองดอก ข้าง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 หน้าตรงนี้
นี่ครับ นี่ก็ทานอาหารญี่ปุ่นกัน
ดีแล้ว ก็ให้มันดีทางก็อยู่ดอกหน้า
บอยมันยังไม่ได้ทานข้าวเลยเผ็ดอะไรวะ
เนี่ยก็จะหักเติมแน่มีด้วย
เผ็ดดูดิ
หนักหน้าเลย
อยู่อย่างเงี้ยบอยมันเผ็ดอะไรพี่น้อง
ตอนแรกจะตีแผงเท้าข้างหลัง
โนเขาเอาผักให้ครับ
ดีแล้วซ่อมแหนบก่อน ผมรู้แล้วทำไมมันถึงหัก
ทำไม
เพราะว่าเบรกมันห่างแล้วเวลาเบรกมันก็ตึกตึกตึก
ไม่มันไม่เกี่ยวหรอก
เดี๋ยวเพราะว่าผมเบรกแรงแล้วมันก็โยกแรงไง นั่นแหละมันก็กดเลย
หัวมันหักว่ะ มันสุดตีนดีเด่น
มันก็ถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้าเนาะ
โทรเบอร์ไปมารับก็โทรเฟซมาได้
แต่ผมเบรก
ไม่เอามาสักต้น
มันไม่ได้เกี่ยวกับลุงหรอก
ทำอะไรผมยังไม่ได้ล้างเลย
เพราะว่า
ไม่ซอยใส่นั่น
ถ้ามันหายตรงลุงก็ต้องได้เกี่ยว
เฟซอะไรวะ
เพราะมันไม่ได้เอาล้อเพราะเมื่อวานไม่ได้เอาล้อหน้าลงเลย แต่เบรกยังไม่โยกไปโยกมาอย่างนี้แหละเบรกอะ ยังไม่ได้ตั้งเลย ว่าจะไปตั้งร้านก็ไม่เปิดตอนเช้าอีก
นี่
คอย พี่สันเท แซ่แล้วแนวถอน ไม่ใช่สันอยากถอนนะสันหนาวนะพี่น้อง
ธงบอกสั่นหนาวครับ ตอนนี้ผมก็สั่นเหมือนกันแล้วครับ แต่ผมเก็บอาการอยู่
เก็บทรงไม่อยู่นะครับพี่น้องเลย
ข้างบนนี่เก็บอยู่ครับแต่ข้างล่างนี่ เลยตอนนี้
ใครเปิดเอเบื่ออะไรเมื่อไรจะปิดเนี่ย
เออ อุ้ย
ไม่รู้ว่ามันหนาว
เทวดาเปิดแอร์
ถ้าอยู่ในรถไม่ค่อยเท่าไหร่
จะได้รถผมเนี่ยเอออย่างหนาวอ่ะ
ไม่ต้องเปิดอีก
มันมีช่องเยอะ
วันนี้ไม่เปิดแอร์แต่อีซูอ่ะมันจะมีช่องที่ว่าดูดลมเย็นจากข้างนอก
ผมปิดเอาไว้แล้ว ตัวฝุ่นเข้าผมปิดเลย ใช้ไม่ได้ถ้าเปิดมันก็จะทะลุ
นี่ไม่ปิดให้ไป ต้องเป่าด้วย เวลาเรา ทำความสะอาดรถอ่ะเราก็เอาลมมาเป่า ฝุ่นในรถออก
หนาวเราจะไม่หนาว
มันจะมีกรองเออ่ะผมเป่าแต่นั่นเลย
เป่าหมดแหละเป่าในช่องลมเป่าออก
หัวเขาตายแล้ว
ฮะ
หัวหงายแล้ว
<laughs> นี่สเลาก็อยู่นี่ครับหนาวเหลาหนาว ชูไปดูที่เทบ่
ไปดูดิน
ดูดิน
ดินเยอะเออหาที่เทเยอะๆหน่อยหรอก
โอ้มันดินนะพูดถึงดินมันเยอะอยู่แล้วคนให้ลอกอ่ะ
หญ้าก็จะให้ลอกอีก
ตรงไหน
3 ไร่นี่แหละ
ตรงเนี้ยนะ
ครับ
ไหน
แต่มันไม่มีที่เทไง
แกจะให้ลอกแปลงไหน
ลอกทั้ง3 ไร่เลย
ตรงเนี้ยนะ
ครับ
ที่จริงทั้งหมดมัน8 ไร่ไม่ใช่บ่
ไม่รู้
ใช่ตรงนี้
ตรงนี้แหละ3 ไร่แกบอกตรงนี้แหละ3 ไร่
ตรงนี้8 ไร่
ตรงนี้มัน8 ไร่
ไม่รู้เลยแต่แกให้ลอก3 ไร่
อ๋อ3 ไร่แกจะลอกแกอยากลอกแปลง
นี่ตรงนี้ ตรงนั้นตรงนั้น
นู้น
ทางโค้งฝั่งนู้น
ใกล้ฝั่งนู้นหรือเปล่า
อ๋อนั่นนะ
ไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้นั่นก็ใช่ใช่ไหม
ไอ้ตรงที่เราไปจอดรถกัน
ไอ้ฝั่งนั้นนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อนั่นก็ที่นาแม่
3 ไร่
3 ไร่เออตรงนั้นน่ะใช่ยุถ้าตรงนั้นน่ะ3 ไร่
ลอกตรงนั้นแหละ
เออ แต่ตรงนั้นน่ะสูงจริง มันสูง
ตอนแรกมันไม่มีคันนะเราทำใหม่
นะ
นี่มันน้ำนี่บอล
ที่จริงทำมันเป็นแปลงเดียวไปเลยนะใหญ่ๆ อันนี้ก็
พ่อกับแม่เอ้ย โอ้ย
ดินเป็นพันรถเลย
ฮะ
ตายตายตาย
ดินเป็นพันรถแต่ที่เท
อุ้ยดินมันใช่
100 เที่ยว
ลงนั่นฝั่งไหน
โอ้ย เอา
ลงมาฝั่งไหน
ถ้ามันหนาวสิก็
<laughs> ก็เมื่อเช้าพี่ล้างกระทะล้างถ้วยยี่หายนึกว่าจุ่มมือลงในถังน้ำแข็งโอ้ย อย่าสั่นดิอย่าสั่น เออจุดแจ๊ดแค่นี้ก็สั่น
ผมตอนแรกผมจะซื้อกาแฟมาฝากแล้วเปิดตู้เย็นมาเฮ้ยปิดคืนเลย
<laughs>
เลยไม่ได้กินกาแฟเลยกูเอ้ย
อดลิงกาแฟเลย
ไม่ได้กินกาแฟเลย
เพราะผมเย็น
ไม่กล้าหยิบมันมือแข็ง
ไปกดไว้เย็นเนี่ย
ฮะ
ไปกดไว้ เราเอาไว้ก่อน
ให้เขาโอนมาก่อน
ให้เขาโอนมาผมมีแอปอยู่
แล้วพี่โอนยังไงพี่มีแอปดิ
อ้าว
เออ
เขาโอนมาให้ลูกโอ
โอนเข้าบัญชีพี่ดิ
อ๋อค่อยกดก็ได้
ไอ้นี่เขามีไอ้นี่ไหมคนละครึ่งไหมแถวที่บ้าน
ไม่ดู
เนี่ย ของพี่มันได้คนละครึ่งได้โอ
พี่สมัครโอนได้เลยแต่ว่าไม่มีเงินในบัญชี
แต่พี่ก็ไม่มีเงินในบัญชีใส่เหมือนกัน
เลยไม่เอาหรอกพี่ยุ่งยากอยู่แล้ว
ใช้ไปแค่150 บาทเอง เพิ่งใช้ไปเอง มันน่าจะโอนเป็นเงินสดมาให้เราไปเลย
มัน5,000นะเนาะ พอได้แค่นี้ก็นี่
นะพี่น้อง
นี่ประเทศไทยมหาศาล
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ